ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมสิมาเอ็ดลอบดักกบให้เบิ่งนะครับ หลายคนบอกว่าเอ็ดคลิปให้เบิ่งเนี่ยครับ ลอบดักกบแบบนี้ครับ แบบงาอ่อนๆครับผม นี่ครับ งาแบบนี้ครับ ลอบดักกบแบบทางเข้าสองทางครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม ตะไคร่ที่ใส่เอ็ดลอบก็เป็นตะไคร่แบบเส้นหนึ่งนะครับ ตามนี้ครับ ประมาณเส้นหนึ่งครับ เส้นหนึ่งหรือแปดมิลนี่ครับ ผมก็จำไม่ได้กันครับผม แต่ว่างามันนี่ครับ ใส่ตะไคร่รุ่นห้ามิลครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนที่หนึ่งก่อนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ตัดตะไคร่ก่อนครับผม นี่เด้อครับ จากนี่มานี่ครับผม สี่สิบสองซองครับ ยาวมานี่ครับ สี่สิบสองซอง จากนี่มานี่ครับ สามสิบแปดซองครับผม สามสิบแปดซองครับ ขั้นตอนแรกก็มัดก่อนครับ นี่ครับ เวลาเราซื้อมามันจะเป็นโค้งๆแบบนี้ครับ ให้มัดทางนี้ครับ ทางสามสิบแปดซองก่อนครับ มัดลายยาวไปนี้ก่อนครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งครับผม มัดหัวก่อน มันจะทับกันซองหนึ่งพอดีครับผม เราก็มัดยาวๆไปนี่ครับ มัดจากนี้มานี่ก่อนนี่ก่อนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ มัดลายยาวไปก่อน เว้นประมาณสามซองครับ หนึ่ง สอง สาม มัดซองที่สี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ประมาณนี้ครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม ขั้นตอนต่อไปกันนี้ครับ ตัดลวดมาก่อนครับผม กะเอาเลยครับ ผมก็ไม่ได้วัดคือกันครับผมนี่ ดัดเป็นกลมๆครับผม กลมแด้บ่กลมแด้ก็บ่เป็นหยังครับ ประมาณนี้ครับผมบ่กลมปานใดครับ นี่ เอามาใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ง่ายๆแบบนี้แหละครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มัดเชือกอ้อมมานี่ครับ อ้อมมาเลยครับ เชือกที่ใส่ครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับผม เอาเชือกแบบใดก็ได้ครับ แต่ว่าเส้นน้อยๆนี่มันก็มัดง่ายครับ ต่อไปก็มัดอ้อมเลยครับ อ้อมมานี่เลย ง่ายๆครับผม
ประมาณหนึ่งโมงเช้าค่ะแต่ก็เลิกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดว่าเราเบิ่งแล้วมันบ่กลมครับ มันบ่กลมบ่งาม เราก็ดัดเอาเลยครับ เวลาเรามัดแล้ว เวลาเรามัดเสร็จแล้วครับ แล้วเรามาดัดมันจะดัดง่ายครับ
ปีแล้ว หมายความว่าพี่ก็ใช้ในการเกษตรไถนาแล้วก็เลี้ยงแปลงผักด้วย แล้วก็ดึงน้ำขึ้นมารถไถ ก็ประมาณ
นี่ครับ กลมพอป่ะครับนี่ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมเฮ็ดนี่ ผมจะใส่ลวดสามตัวครับ หนึ่ง สอง สามครับ หัว กลาง แล้วก็ท้ายด้วยครับ ผมใส่สามตัวครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอ็ดงามครับผม ใส่ลวดไว้แบบนี้ครับ ใส่ลวดไว้ประมาณนี้ครับผม ประมาณช่วง กลางๆครับ กะว่ากลางเขาก็เอาลวดคัดไว้ครับ คัดแบบใดไปเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับ เอ็ดเป็นงอๆแบบนี้ก่อนครับ เห็นบ่ครับนะ เราก็กะเอาว่า เกาะไว้ครับ ประมาณนี้ เราก็เอ็ด คือกันครับ เอ็ดงอคือกันสองฝั่งเลยครับผม ประมาณนี้ครับ เห็นบ่ครับ วิธีการใส่ก็บ่ยากครับผม เกาะไว้แบบนี้ครับ ฝั่งหนึ่งก็ เอาเกาะไว้คือกันครับ เกาะไว้แบบนี้ครับ แล้วครีมบีบด้วยครับ นี่ครับ ครีมบีบไว้แบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ โอ้กล้องก็บ่ชัดปานใดครับ นี่ครับ เอ็ดไว้สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เอ็ดคือกันครับผม กะให้มันตรงกันด้วยครับ ประมาณนี้ครับ กะไว้ให้มันตรงกันครับผม
นี่บ่ลูก มาเล่นบ่
บีบเลยครับผม บีบงอให้มันติดกันเลยครับ เวลากบดันมันสิบ่ได้ งามสิบ่ได้ดันออกครับ นี่ครับ ดันจั่งใดก็บ่ออกครับนี่ แข็งแรงครับผม ไปเบิ่งวิธีการตัดงาครับบัดนี้
กินก่อนจะเข้าไปเออ
สำคัญครับผม วิธีการเอ็ดงานะครับ ถ้าเวลาเราเอ็ดงาอ่อนๆนี่ กบมันจะเข้าดีครับ กบมันสิบ่ตื่น เวลามันดันเข้านะครับ นี่ครับผม วิธีการตัดครับประมาณนี้ครับ นับจากตรงนี้ไปครับ ยี่สิบหกช่องครับ งามัน ใส่ตะข่ายรุ่นห้ามิลครับผม แต่ว่ารอบมัน ใส่ตะข่ายรุ่น เส้นหนึ่งครับ มาขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ ครับ จับเทียบแบบนี้ครับ แล้วตัดครับผม ตัดออกช่องนึงครับ เนี่ย ตรงที่มันตรงลวดนะครับ ที่คัดไว้นะครับ ตัดออกช่องนึงแบบใดไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ ตัดออกช่องนึงแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย ตัดออกช่องนึงครับ ฝั่งนี้ก็ตัดครับ ฝั่งนี้ก็ตัดคือกันครับผมตัดออกช่องนึงคือกันครับ นี่ครับ ตัดออกช่องนึงครับ ลืมบอกครับผม มันจะมีฟังเรียบครับเห็นบ่ครับเนี่ยลองเอามือลูบเบิ่งก็ได้ครับมันจะมีฟังเรียบ กับฟังบ่เรียบด้วยครับ ให้เอาฟังเรียบนี้ ออกมาข้างหน้าแบบนี้ครับ ออกมาแบบใด ไปเบิ่งครับผม นี่ครับ มันจะอยู่ข้างหน้าแบบนี้ครับผม เอาตรงนี้สอดเข้าไปเลยครับ ดัดดัดเอ็ดโค้งๆแบบนี้ก็ได้ครับ มันจะเอ็ดง่ายครับ นี่
เสียสี่ร้อยเป็นแม่นี่
นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ ฝั่งนี้มันจะเรียบครับฝั่งนี้ เอาฝั่งเรียบๆออกมานะครับ ฝั่งเรียบๆออกมา วิธีการหยิบกันนี่ครับ เห็นป่ะครับเนี่ย ตรงที่ตัดออก ซองหนึ่งนะครับ นี่ ให้หยิบตรงมัน ตัดออกซองหนึ่งนะครับหยิบพอดีกันครับ หยิบตรงนี้ยาวไปแบบนี้ครับผม ซองหนึ่งมันจะอยู่ข้างใต้พอดีครับ มันมันจะอยู่นี่พอดี แต่ว่าเราหยิบตรงนี้ครับ เวลากบเข้ามันจะอ่อนครับ ไปเบิ้งครับผม เดี๋ยวผมหยิบก่อนเด้อครับเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบไปนี่ให้เบิ้งก่อนครับ นี่ครับผม หยิบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลายยาวครับผม หยิบตามลวดมาเลยครับ เอ็ดตรงๆนะครับ หยิบตรงๆมาเนี่ย ตามลวดมาเนี่ยครับจนสุดนี่ครับ เหลือทางเทิงครับยังบ่ได้หยิบครับผมเห็นบ่เลย ตัดก่อนครับมันนี่ ตัดเลยครับ นี่ครับ ตัดประมาณนี้ครับ แล้วเราก็หยิบอ้อมมาครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ งาอ่อนๆแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ ตรงทางในงามันก็สนิทดีครับ เวลาเราใส่เหยื่อปลาเข็งน้อยเข้าไปครับ ปลาเข็งมันบ่สามารถออกได้ครับ มันจะดิ้นอยู่ในในนี่แหละครับ ปลาเข็งจะดิ้นอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ งาอ่อนๆแบบนี้ครับ นี่ เห็นบ่ครับนะ สนิทดีครับ ตะข่ายรุ่น เสียนหนึ่งครับ งามันใส่ตะข่ายรุ่นห้ามิลครับผม ประมาณนี้ครับ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจจั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับผม เดี๋ยวผมจะไปตอบให้ครับ ตอบให้เบิดทุกคนเลยครับ วิธีการเอ็ดลอบดักกบแบบง่ายๆ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ คอมเมนต์มาเด้อครับ ผู้ใดบ่เข้าใจตรงไหนครับ